สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะครับอาจารย์ก๊อฟถวันวงศ์สวรรค์นะครับในรายการ The Masterpiece รายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับนักคิดนักออกแบบมากมายหลากหลายวงการนะครับกับผลงานที่ดีที่สุดของเขาเหล่านั้นนะครับและวันนี้นะครับผมอยู่ที่ถนนลาดดำเนินกลางนะครับเราถัดเข้ามาในซอยนะครับเราจะมาพบกับโรงแรมนะครับซึ่งเป็นบ้านเก่านะครับอายุกว่าร้อยปีนะฮะซึ่งมีคุณค่ามากและผมเชื่อว่างานนี้เป็น The Masterpiece ชิ้นหนึ่งเลยนะครับและเรากำลังจะไปพบกับสถาปนิกอายุน้อยนะครับเพิ่งจบมาไม่นานกับการที่เขาได้รับนะครับบทบาทในการออกแบบบ้านหลังนี้ไปพบกับ The Master ของเราครับ
สวัสดีครับพี่ก๊อฟครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับพี่
ครับ
ครับ
และนี่นะครับเราเข้ามาที่บ้านนพวงศ์นะครับซึ่งเป็น
ครับ
The Masterpiece ที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าคุณตัวเองเนี่ยก็คือเป็นทั้งเจ้าของแล้วก็เป็นสถาปนิกที่ออกแบบบ้านหลังนี้
ครับ ครับผม
ครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยบ้านหลังนี้เป็น
ครับ เป็น boutique hotel ครับได้เจ็ดห้องครับซึ่งเราก็ปรับปรุงจากบ้านเก่าสมัยคุณตาคุณยายเลยฮะ
ครับ โอ้นะฮะ เจ็ดสิบกว่าปีที่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับนี่คือบ้านซึ่งถือว่าเป็นงาน Masterpiece ของคุณตัวแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับตอนแรกในการเริ่มทำนะครับตอนนั้นเรามีประสบการณ์ทำงานแบบเยอะหรือยังครับ
โปรเจกต์นี้เนี่ยตัวเริ่มทำตั้งแต่สมัยตอนที่ทำ thesis เลย
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะฮะยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนักเรียนออกแบบนะฮะที่เรียนสถาปัตย์อยู่เลยนะครับ
ใช่ฮะ ยังเป็นนักเรียนอยู่ ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนสมัยยังทำ thesis อาจจะยุคเริ่มต้นๆที่ boutique hotel กำลังเริ่มขึ้นในกรุงเทพ
ครับ
ก็ย้อนไปเมื่อสักประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้วแล้วก็ตอนนั้นคุณพ่อกับคุณแม่ก็ บอกว่าอยากจะปรับปรุงตรงนี้เนี่ยในเมื่อว่าเรามีบ้านที่มันมีเอกลักษณ์ที่ที่น่าสนใจดูมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และด้วยที่ตั้งด้วยที่อยู่ในเกาะรัตนโกสินทร์ก็เลยว่าปรับปรุงแล้วก็ทำให้เป็นโรงแรมแบบบูติกซะ
ครับ ครับ ครับจากจุดเริ่มต้นนะครับที่ได้ออกแบบบ้านหลังนี้ตั้งแต่ตอนเรียนนะครับแล้วก็มาจริงจังตอนจบนะครับจะเนื้อหาเป็นยังไงแล้วก็จะมีการพลิกฟื้นบ้านเก่าให้กลายเป็น
ครับ
boutique hotel ได้ยังไงเนี่ยอันนี้เริ่มอยากรู้แล้วครับตัว
ครับ ได้ครับพี่อย่างนั้นเชิญพี่ก๊อฟด้านในครับไปชมกันครับ
ครับ ครับ เรานั่งอยู่ที่โถงทางเข้าเป็นระเบียงเล็กๆนะครับก่อนเข้าบ้าน
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นโถงหน้าบ้านถ้าพูดกันง่ายๆ
ใช่ครับ
นะครับเป็นมุมสบายๆที่ปรับอยากให้คุณตัวเล่านิดนึงว่าที่มาของบ้านหลังนี้ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงครับ
จริงๆบ้านนี้สร้างเมื่อปีสองสี่แปดแปดสมัยนั้นก็เป็นช่วงสงครามโลกซึ่งบ้านหลังนี้เดิมทีก็คือเป็นของคุณตากับคุณยาย
ครับ
ของของตัวใช่ไหมครับก็คือท่านหม่อมหลวงดิศพงศ์นพวงศ์แล้วคุณยายก็คุณสาลีนพวงศ์ในอยุธยาก็จะเป็นบ้านทรงไทยอย่างเงี้ยฮะสไตล์แบบว่าโคโลเนียลหน่อยๆ
ครับ ครับ ครับภาพที่เราเคยเห็นตั้งแต่เด็กๆตัวเคยมาวิ่งเล่นหรืออะไรต่างๆมันมันเราเห็นภาพยังไงบ้างครับ
ก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลยก็ได้ว่าได้เพราะว่าเมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านบ้านที่คุณตาคุณยายอยู่เป็นบ้านไม้แล้วผมก็จะอยู่ทางด้านจากหลังติดออกไปนิดติดเถิบออกไปหน่อย
ครับ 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 คือเป็นเหมือนกับที่ดินติดกันเลยแล้วก็อยู่อีกหลังหนึ่งเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ เช้าเช้าหรืออะไรก็จะมาวิ่งเล่นอย่างนี้หรือว่าไปโรงเรียนตอนเช้าก็จะต้องมาเนี่ยขึ้นรถหน้าบ้านด้านหน้าบ้าน
ตรงด้านหน้านี่เอง เรามองยังไงกับบ้านโบราณมุมมองเด็กๆของเราเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่น่าเชื่อว่ากลางเมืองมันจะเงียบสงบนะผมรู้สึกว่ามันเงียบสงบ
คือแค่ถัดเข้ามาจากราชดำเนินคือเราอาจจะโอ้โหเจอชั่วโมงเร่งด่วนพลุกพล่านอยู่ด้านหน้าเนี่ยโอ้โหรถติดมาก
ฮะ ใช่ฮะ
แต่ถัดเข้ามาบล็อกเดียวเองนะฮะ
บล็อกเดียว
ไม่ไม่ไม่กี่สิบเมตรนะครับพูดกันง่ายๆ
ครับ
เรากลับว่าเป็นโอ้โหเวิร์กที่ดูสงบมากเลยจุดเริ่มต้นที่เราคิดว่ามีคุณค่าจริงๆจังๆ
ใช่ฮะ
ก็ตอนที่เข้าไปเรียนที่สถาปัตย์บางมด
ใช่ที่สถาปัตย์บางมด
เรามองเห็นอะไรครับตัว
คือเรามองว่ามันเป็นเป็นบ้านบ้านไทยยิ่งตอนช่วงเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว
ครับ
มันก็หาบ้านที่ปรับปรุงและดูเหมือนชุบชีวิตให้มันขึ้นมามีชีวิตเหมือนเดิมในอดีตเนี่ย
ครับ
มันหาได้น้อยจังส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คนอาจจะบอกโอ้โหมาซ่อมทำไมมันไม่คุ้มหรอกรื้อเลยดีไหม
ครับ
ทำเป็นตึก
และเรามองยังไงในเมื่อข้อมูลที่มันหลั่งไหลมาซึ่งก็จริงนะ
เกริ่นกลับไปก่อนว่าตอนที่เรียนเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่เป็นแบบอนุรักษ์เลย
คือเรามักจะรู้กันว่าที่บางมดเนี่ยเป็นแนวเชิงทดลองอยู่แล้ว
<laughs> แบบ ใช่ครับ
เราทดลองสถาปัตยกรรมเรามุ่งไปสู่ข้างหน้า
ฮะ ฮะการมองไปอนาคตหรือแบบ experimental design ก็ถือว่าผมว่ามันก็ มันก็จำเป็นนะ
ครับ
เพราะว่า ถ้าเกิดเราเราอยากจะทำของชิ้นหนึ่งหรือสถาปัตยกรรมของเราชิ้นหนึ่งเนี่ยให้มันไปต่อได้ก็คือว่ามันไม่ได้แค่หยุดอยู่แค่ณวันนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
มันก็อาจจะต้องมีความผสมผสานเราอาจจะต้องดึงไอเดียบางอย่างกับกับสถาปัตยกรรมในเชิงทดลองแบบ practical design
ครับ
แล้วมาปนกับความที่มันเป็น original ของไทยเนี่ย
อืม ครับ
ตรงนี้ก็เป็นคอนเซปต์ที่ที่ตัวที่ตัวต้องการอยากจะ
ครับ
ทำออกมาตั้งแต่แรกตอนแรกฟังก์ชันมันก็เป็นบ้านนึกออกใช่ไหมครับพี่กอฟมันก็
ครับครับ
เรื่องห้องน้ำห้องท่าเรื่อง การใช้สอยถ้าจะมาปรับเปลี่ยนเป็นบูติกเนี่ย
อืม
มันก็ต้องคิดกันอีกยกหนึ่งเหมือนกัน
ครับตอนที่จะทำบ้านหลังนี้เรา approach ว่าเราจะเก็บบ้านหลังนี้ไว้
ใช่ครับ
หรือเราคิดว่าเราจะทำโครงการในแง่ของ boutique hotel มาก่อน อันไหนมาก่อนมาหลัง
มันมาพร้อมๆกันแต่มันก็เป็นโจทย์ยากสำหรับผมเลยนะตั้งแต่ตอนแรกเพราะว่าอยากจะได้บ้านเก่า
ครับ ครับ
ที่ character เอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมนี่คือเข้ามาความรู้สึกต้องเกิดนึกออกไหมฮะ
ครับ
เรื่องของ emotional ต้องเกิดแต่ฟังก์ชันต้องเป็นโรงแรม
อืม ครับ
ก็มาพร้อมๆกันเพราะว่าด้วยด้วยสถานที่ด้วยแหละเราอยู่ในเกาะรัตนโกสินทร์มันก็สามารถจะนักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาชาวต่างชาติก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรม
ครับ ครับ
ในอีกด้านหนึ่งอนุรักษ์ซ่อมนี่เสียเงินมากกว่าสร้างใหม่นะพี่
นั่นสิ นี่คือพี่กำลังจะคิดว่าจริง ๆ แล้วส่วนหนึ่งฟังก์ชันอาจจะไม่เหมาะสมมุติถ้าเรามองว่าโปรแกรม
ใช่เสียเงิน
boutique hotel และเราจะต้องอนุรักษ์ เราจะต้องซ่อมแซม เราจะต้องอะไรต่างๆ ซึ่งมันยุ่งยากมากกว่า
ใช่
บางคนที่เขาเป็นนายทุนเขาก็คิดง่าย ๆ ว่าโอเคงั้นงั้นก็เหมือนรื้อแล้วก็สร้างใหม่เลยแล้วกัน แต่ทำไมมันถึงจะเป็นเป็นมาจบกันที่ว่าเราจะบูรณะ และเราจะปรับให้มันเกิดการใช้สอยในปัจจุบันได้
ถ้าคุณไปทำในแบบที่มันเป็นตึกหรือมันไปมาแปะที่หลังหรือมันเป็นการแค่
ครับ
decoration มันไม่ใช่ architecture ไม่
ครับครับ
มันไม่ได้เป็นเรื่องของคอนเซปต์ตั้งแต่แรกเนี่ยในการสร้างเอกลักษณ์หรือความแตกต่างเนี่ย
ครับ
มันไม่มันจะหายไปเลยพี่กอบ
เพราะฉะนั้น direction ของครอบครัวก็เลยมาสรุปที่ตรงนี้
ใช่
ว่าเราจะเก็บบ้านหลังนี้ไว้
ใช่
ว่าเราจะปรับปรุงบ้านหลังนี้
ใช่
ถึงแม้มันจะมีขั้นตอนในกระบวนการ ซึ่งมันมันอาจจะยากกว่าในการสร้างใหม่
แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงที่ว่า
ครับ
ในการเราทำอย่างนี้เนี่ยถ้าในในเชิงของธุรกิจถ้าคุณไม่ได้แข่งขันในเรื่องราคาคุณก็ต้องสร้างความแตกต่างถ้าเกิดคุณทำในลักษณะที่มันเป็นตึกหรือเป็นอะไรที่มันก็ทั่วๆไปเหมือนกับไม่ได้มี identity มากมายเนี่ย
ครับ
หมายความว่าสิ่งที่คุณจะต้องลูกค้าจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อนั่นก็คือราคาถูกสะอาดดีคุ้มกว่าอะไรใช่
คุ้มไหมมีอะไรให้บ้างเนี่ยอะไรอะไรต่าง
แต่กลับกลายเป็นว่าถ้าเราสร้างความแตกต่างและสร้างความแตกต่างที่มันเป็นเป็น
ๆครับ
experience ที่มันรับได้ทางด้านทั้งอารมณ์ความรู้สึกไม่ใช่ด้านของแค่
อืม ครับ
การใช้สอยหรือว่าของหรูหราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ครับ
มันได้บรรยากาศ
อืม
ตรงนี้มันกลับกลายเป็นว่าเราสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับตัวทั้งห้องพักและเพิ่มมูลค่าให้กับทั้งอาคารได้ด้วยผมว่าเผลอๆในแบบที่สองเนี่ยจุดคุ้มทุนอาจจะไปได้ดีกว่าการทำการตลาดได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำพี่กอฟ
ครับ ครับ คือบางครั้งเนี่ยบางทีพอเราคิดโมเดลอย่างเงี้ยมันอาจจะโอเคนะ break even หรือว่าพวกจุดคุ้มทุนมันอาจจะอาจจะยาวกว่านิดหน่อยแต่ใน
ใช่
long term แล้วอาคารแบบนี้มีคุณค่าขึ้นทุกวัน
ผมมองว่ามันเป็นชีวิตผม การออกแบบตัวบ้านอาคารวัสดุ ทุกชิ้นมันผ่านตาผมมาหมด ผมตั้งใจทำมันจริงๆ เชิญครับครับ
เราเข้ามาสู่ด้านในนะครับ จากโถงทางเข้ามาสู่ตัวล็อบบี้ด้านในนะครับ เราจะเห็นเลยนะว่านี่คือโครงสร้างบ้านเดิม แต่ว่ามี double space มีอะไรต่างๆ
ครับ
พวกนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ข้อดีของบ้านหลังนี้คืออะไร ถ้าสมมุติว่าจะหยิบบ้านโบราณหลังนี้มาปรับปรุงเป็นโรงแรม
จุดเด่นของบ้านหลังนี้หลักๆก็คือจะเป็นคุณภาพของไม้เพราะว่าเป็นบ้านไม้สัก
ครับ
ก็คือพื้นนี่จะเป็นไม้สักถ้าทุกวันนี้ก็หายากแล้วแหละแล้วก็
ครับ
ในเรื่องของรูปแบบ
ครับ
ของตัวหน้าตาก็ถือว่ามีเอกลักษณ์
บ้านเราสมัย เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้ว ยุคหนึ่ง โอเค เราเอาความเป็นตะวันตกเข้ามานะ ที่เราเรียกว่าบ้าน colonial กัน
ใช่ใช่
แต่พี่รู้สึกว่ามันมองได้ทั้งในแง่ฝรั่งก็ก็ดูเป็นฝรั่ง แต่ถ้าดูแบบไทยมันก็ดูไทยนะ
ใช่ มันก็ดูไทยใช่
เออเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่า ณตอนนั้นที่เราอาจจะรับอารยธรรมบางอย่างจากฝรั่ง แต่เราก็ไม่ลืมของเราเอง มันคืออะไรทำไมมันดูได้ในสองมิติเลย ทั้งดูและไทยดูทั้งฝรั่ง
คือ colonial ยุคนั้นก็คือเป็น colonial รับอิทธิพลของอังกฤษฝรั่งเศสถูกไหมครับแล้วก็มาปนกับความเป็นบ้านไทย
ครับ ครับ
ผมว่ามันจะเป็นเรื่องของ รายละเอียดพวกลายฉลุต่างๆที่ได้รับเข้ามา
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของ space ที่มันเปลี่ยนไปจากบ้านไทยภาคกลางยกพื้นสูงแต่กลับกลายว่าเราได้รับอิทธิพลของบ้านจากทางฝรั่งอิทธิพลของตะวันตกมา
ตะวันตกนะ อืม
บ้าน colonial เดี๋ยวนี้ก็ยกประมาณหกสิบเซนเมตรหนึ่งกลับกลายเป็นมีใต้ถุนเหมือนบ้านฝรั่ง
ครับ ครับ
แต่ก็จะต้องทำให้มันอากาศถ่ายเทเรื่องของ ventilation ได้เหมือนกับแบบบ้านไทย เราอย่าเพิ่งไปมองปัญหาว่ามันจะเจออะไรอยากให้เตรียมหัวใจเตรียมแรงกายแรงใจให้มันพร้อมที่จะเจอปัญหาตรงนั้นดีกว่าถ้าผิดจะได้รู้ว่าผิดเราผิดตั้งแต่อายุน้อยก็ยังผิดได้อีกหลายครั้ง